บุหรี่ไฟฟ้า ยื่นบุหรี่ไฟฟ้าเกออาแทยี่ยืนเท่ๆก็จะเมื่อแลเมา อาแทสอแลกีชวนโยเฮ้ชิแพล นูบุหรี่ไฟฟ้าชิเนีย นิมิสาสุปญาเขาก็ฮิตกันเยอะงี้อาแทยี่วิวที่มือหอมหอมนะเออเออ บุหรี่ไฟฟ้างอ งอคืองอชิแพแล แบบจางูที่แกนนางก็อาวุสุขภาพของวัยรุ่นนะ บุหรี่ไฟฟ้าที่มายาก็ก่อให้เกิดอันตรายเยอะหรูร่างกายได้งาก็อาวุช่วยใบละเหยของบุหรี่ไฟฟ้าที่มางา มีขนาดอนุภาคที่เล็กกว่าก็อาวุบุหรี่ธรรมดาหรูอาแท้ทำให้ก็อาวุยี่ที่มาสูดเข้าไปงายี่อาวุเข้าไปในปอดลึกได้ อนุภาคที่แว่ที่มางายี่จะเข้าไปในเนื้อเยื่อก็อาวุปอด แล้วมันก็ดูดซับเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วเลยนะอาแท้อาคือยาเยี่ยงี้ก็อาวุร่างกายที่มาธรรมชาติงายี่เกิดตุลาเกียญาอาคือยาเกีย ส่วนประกอบยี่หลักๆที่มางา ก็ จะมานิโคตินที่มางา ก็ยี่สารเสพติดที่มาชนิดหนึ่งที่มางา ยี่บุหรี่ไฟฟ้าและหมัวบุหรี่ไฟฟ้าทั่วไปยา ยี่เป็นสารที่ทำให้ร่างกายอาวุร่างกายที่มางาการสูบบุหรี่ยาโพไพลินไกลคอนที่มาเออเป็นส่วนประกอบยี่อาวุในการแบบสำหรับทำให้กว่าอาวุและกุเจ้าโอ้ งวเวยาอาวุบุหรี่ไฟฟ้าที่มา ทาอยู่ก็คือฟัวทางขยะขอแล
น้องๆจะไม่สูบบุหรี่กันนะคะ